สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเอาสำหรับพีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่จะเป็นปิดตาเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะพี่นะเนี่ย นะครับปิดตาเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลารายการที่หนึ่งครับผมนี่รูปภาพไม่ชัดยังไงอะไรมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมอ่าสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ <coughs> นี่ครับผมนี่รายการที่หนึ่งครับผมองค์นี้ นี่ปิดตาเจ้าคุณศรี วัดอ่างศิลาครับผมนี่รายการที่หนึ่งนะพี่นะ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่งต่อไปเป็น พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนรายการที่สอง พระพุทโธน้อย แม่ชีบุญเรือนรายการที่สองครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นหน้าเสือเป็นเนื้อผงนะพี่นะเนื้อผงพุทธคุณอ่าหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนี่ องค์นี้รายการที่สาม นี่เป็นหน้าเสือ เนื้อผงพุทธคุณนะพี่นะ นี่ นี่ครับนี่ รายการที่สามครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่สี่นี่เนี่ยแตกลายงาแบบนี้เลยนะเนี่ย รายการที่สี่องค์นี้ก็จะองค์ใหญ่นิดนึงนะพี่นะองค์ใหญ่มาหน่อย นี่องค์นี้รายการที่สี่ครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นปู่ทวด เนื้อว่านรายการที่ห้านี่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมใหญ่นะพี่นะนี่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมใหญ่เลยรายการที่ห้าครับผมองค์นี้ นี่ นะครับเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะ นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้าครับผมนี่ นี่ สองร้อยบาทนะต่อไปเป็นขุนแผนไข่พาซี่รายการที่หก นี่ องค์นี้รายการที่หกครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่เจ็ด นี่เป็นพระนางพญา รายการที่เจ็ดครับผมรายการนี้ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นพระคำข้าวรุ่นพิเศษรายการที่แปดครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่องค์นี้ รายการที่แปดครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนรายการที่เก้า สมเด็จพิมพ์คะแนนหลัง ตาโล่แผ่นดินนี่ นะครับในรายการที่เก้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นลูกอมหลวงปู่หมุนรายการที่สิบ ลูกอม หลวงปู่หมุน นี่ครับนี่ รายการที่สิบนะ นี่ นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นปิดตาไม้แกะรายการที่สิบเอ็ด ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรนะแต่เขามีอุดมวลสารใต้เนี่ยใช่ไหม นี่ครับ นะ เนี่ย เนี่ยรายการที่ สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้ารายการที่สิบสอง เหรียญรัชกาลที่ห้า ประภาสยุโรปครับผมรายการที่สิบสอง นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่สิบสามครับผม นี่สมเด็จหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นพระเปิมหลวงพ่อบ้อยในรายการที่สิบสี่ครับผม นี่พระเปิมหลวงพ่อบ้อยสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้ารูปหล่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นพระพระกระดานเอ้ยเป็นพระมเหสวนนะครับพระกระดานเป็นพระมเหสวน รายการที่สิบหก พระมเหสวน รายการที่สิบหกครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่สิบแปดครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาครายการที่สิบเก้าครับผม หลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาค นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นเต่าหล่อโบราณรายการที่ยี่สิบครับผม เต่าหล่อโบราณครับผมนี่ รายการที่ยี่สิบ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่ยี่สิบเอ็ด นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบห้าครับผม นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเก้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบนะพี่นะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ